โอเคนะครับ เรามาต่อกันในตอนที่สองนะครับ ใน part แรกนะครับ เราได้เรียนรู้ว่า เทคนิคคืออะไรนะครับ หัวใจอยู่ที่เรื่องของพฤติกรรมและจิตวิทยานะครับ และเราได้เรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีดาวนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานต้นกำเนิดของเทคนิคในการจำแนกเทรนด์นะครับ เทรนด์ขึ้น เทรนด์ลง แล้วก็ sideway นะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะกันในเรื่องของเครื่องมือนะครับ ทางด้านการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะครับ ใน Technical Analysis เนี่ยเราแบ่งเครื่องมือนะครับ หรือกลุ่มของ Technical ออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งได้แก่เครื่องมือที่เรียกว่า Trend Line นะครับ ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือเส้นแนวโน้มนั่นเองนะครับ Trend แปลว่าแนวโน้ม Line คือเส้นนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ Trend Line อันที่สองครับ Indicator นะครับ Indicator จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับ อันที่สาม price action ก็คือพฤติกรรมของราคานะครับ แปลตรงตัวเลยครับ price คือราคา action ก็พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปทีละกลุ่มนะครับ ในกลุ่มที่หนึ่งครับ คือเรื่องของเส้นแนวโน้มนะ หรือว่า trend line นะครับ เหมือนเดิมนะ พอรู้คำศัพท์แล้วนี่ผมอาจจะพูดคำว่า trend line หรือเส้นแนวโน้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ trend line เนี่ยการขีดนะครับ เราขีดเส้นสองแบบนะครับ หนึ่งคือขีดเส้นเฉียง สองคือขีดด้วยเส้นตรงนะครับ ขีดเพื่ออะไรนะครับ trend line เนี่ยจุดประสงค์การขีดนะครับ เพื่อหาสิ่งที่ว่าแนวรับหรือแนวต้านนะครับ แนวรับภาษาอังกฤษเรียกว่า support แนวต้านภาษาอังกฤษเรียกว่า resistance นะครับ นั้น support นะครับคือแนวรับ resistance คือแนวต้านนะครับ แล้วเราขีดเส้นเพื่อบอกอะไรนะครับ เพื่อบอกแนวโน้มบอกเทรนด์ จริงๆแล้ว trend line เนี่ยมันต่อยอดมาจากทฤษฎีของดาวเมื่อกี้เลยนะครับ เพราะเวลาเราขีดเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นเฉียงหรือเส้นตรงนะครับ เราจะต้องไปวางในจุดที่เป็น high และ low นะครับ ถ้าจำได้ในวิดีโอก่อนหน้าผมบอกว่า ให้เราเรียนทฤษฎีดาวเพื่อจำแนกและมองให้ออกครับว่าคือเทรนด์อะไร แต่การจะจำแนกเทรนด์ให้ออกได้เราต้องมองว่าตรงไหนเป็น high และตรงไหนเป็น low จะต้องมองเป็นใช่ไหมครับ นั้นมันต่อยอดมาที่การตี trend line นี่แหละครับว่ามันต้องตีลากไปยัง high หรือ low นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ นี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าแนวรับแนวต้านนะครับ ดูอย่างไรว่าอะไรคือแนวรับ อะไรคือเส้นแนวต้านนะครับพูดง่ายๆครับ ถ้าหากราคานะครับ แท่งเทียนนะ อยู่ใต้เส้นนะ อย่างเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นแนวต้าน เพราะราคานั้นอยู่ใต้เส้นนะครับ ราคานั้นอยู่ใต้เส้น เราจึงเรียกว่าเป็นเส้นแนวต้าน เพราะเส้นนี้ต้านไม่ให้ราคานั้นขึ้นนะครับ ต้องมองภาพนี้แค่นี้ ถ้าเส้นนั้นอยู่บนราคา อยู่บนแท่งราคา เส้นนั้นเรียกว่าเส้นแนวต้าน เคลียร์นะครับ ต้านไม่ให้ราคาขึ้น แต่เรามาดูเส้นข้างล่างครับ ต้องมองภาพนี้แค่นี้นะครับ อย่างนี้ เส้นสีแดงจะถูกเรียกว่าเส้น support หรือเส้นแนวรับ เพราะมันรับไม่ให้ราคาลง เห็นไหมครับ พูดง่ายๆว่าเส้นมันอยู่ใต้ราคา มันจึงรับไม่ให้ราคาลง เราเรียกว่าเส้น support หรือเส้นแนวรับนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ เกิดอะไรขึ้น จะเห็นนะครับว่าเมื่อราคาเนี่ยมันหลุดเส้นแนวรับลงมาแล้วนะครับ ถามว่าตอนนี้ถ้าราคาอยู่ตรงนี้อยู่ใต้เส้นนี้ ไอ้เจ้าเส้นสีแดงที่เคยถูกเรียกว่าเส้นแนวรับ มันจะต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว มันต้องเปลี่ยนไปเรียกเป็นเส้นแนวต้านแทนถูกต้องไหมครับ เพราะมันกำลังจะต้านไม่ให้ราคาขึ้นไปแล้ว โอเคไหมครับ สรุปดูครับว่าตอนนี้เส้นอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างใต้ราคาณปัจจุบันนะครับ อ่า คือถ้าเรามองที่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นแนวต้านแล้วนะครับ แต่ถ้าเราตีไปในอดีตแล้วดูแบบนี้เราก็ต้องบอกว่าโอเค ที่ผมตีเนี่ยนะครับ ถ้าก่อนหน้านะครับ ใช่ เส้นนี้เป็นเส้น support มาก่อน เส้นนี้คือเคยเป็นเส้นแนวต้านนะครับ จริงๆเส้นนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นเส้นแนวเส้นแนวต้านอยู่นะครับ อ่า เพราะว่าราคามันก็ยังไม่ได้ขึ้นไปถึงนะครับ มันก็ยังเป็นแนวต้านถัดไปอยู่นะครับ โอเค สไลด์นี้ให้ get ก่อนว่า เอ๊ะ เส้นแนวต้านแนวรับ มันคืออะไร แล้วมันถูกเรียกต่อเมื่อมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ